ประเทศไทย เพื่อการเรียนรู้และเตือนภัยภาคเหนือ เอ เอ็ม ห้าร้อยสี่สิบเก้า กิโลเฮิรตซ์ สื่อสร้างสรรค์ในการตระหนักรู้ สู่การเตือนภัยภาคเหนือ
เสียงที่เปล่งจากหัวใจของพสกนิกรชาวไทยที่มีแด่พระผู้ทรงเป็นดั่งศูนย์รวมจิตใจ เป็นเสาหลักให้กับชาติบ้านเมืองมาทุกกาลสมัย พระมหากษัตริย์ไทยทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานับประการนำพาประเทศชาติให้อยู่รอดปลอดภัยจากวิกฤตการณ์ต่างๆเพื่อให้พสกนิกรของพระองค์ได้อยู่เย็นเป็นสุข เราคนไทยจึงควรร่วมกันถวายความรักแสดงออกถึงความจงรักภักดีและรักษาไว้ซึ่งสถาบันพระมหากษัตริย์ด้วยความภาคภูมิใจในความเป็นไทยโดยสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่สามกรมประชาสัมพันธ์
คุณกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยเพื่อการเรียนรู้และเตือนภัยภาคเหนือ ต่อจากนี้ไปขอนำท่านเข้าสู่รายการศาลเยาวชนลำปางพบประชาชน
สวัสดีค่ะ พบกับอารีตั้งตระกูลไพศิษฐ์ นิติกรชำนาญการพิเศษ กลุ่มงานไกล่เกลี่ยและประนอมข้อพิพาท ในรายการศาลเยาวชนลำปางพบประชาชน ออกอากาศทางสถานีวิทยุกระจายเสียงเครือข่าย ในพื้นที่จังหวัดลำปาง สี่ สถานี เป็นประจำทุกสัปดาห์ ตลอดปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะคะ เมื่อประมาณต้นเดือนมิถุนายนเราได้พูดถึงเรื่องหย่ากันไปแล้วนะคะ ซึ่งสาเหตุของการหย่าร้างมีหลายสาเหตุหลายปัจจัยด้วยกัน สาเหตุของการหย่าร้างนั้นอาจเกิดจากปัญหาภายใน ความสัมพันธ์ระหว่างคู่สมรสเอง หรือปัจจัยภายนอกที่ส่งผลต่อชีวิตคู่ โดยทั่วไปสามารถสรุปสาเหตุการหย่าได้ดังนี้นะคะ หนึ่ง ปัญหาการสื่อสาร เช่น ไม่สามารถสื่อสารกันอย่างเข้าใจ ทะเลาะบ่อย ทำร้ายร่างกาย จิตใจ ไม่กล้าพูดถึงปัญหาหรือความต้องการของตนเอง สอง ปัญหาความไม่ซื่อสัตย์หรือการนอกใจ การมีชู้ หรือสัมพันธ์นอกสมรส การโกหกหรือปิดบังความจริง สาม ความแตกต่างด้านทัศนคติหรือไลฟ์สไตล์ คิดไม่เหมือนกันในเรื่องหลัก เช่น การเลี้ยงลูก บางคนอาจจะเลี้ยงลูกแบบดูแลอย่างใกล้ชิด แต่อีกคนอาจอยากดูแลแบบให้ลูกสามารถช่วยเหลือตัวเองได้ มีความเข้มแข็ง เรื่องศาสนา ความแตกต่างด้านความเชื่อ หรือศาสนา เช่น คนหนึ่งเคร่งศาสนา แต่อีกคนไม่มีศาสนาหรือไม่มีความเชื่อในเรื่องเดียวกัน ทำให้เกิดความขัดแย้งในครอบครัว การใช้ชีวิตต่างกันจนไม่สามารถประนีประนอมได้ อาจเกิดจากเวลาต่างกันอย่างสิ้นเชิง คนหนึ่งอาจจะทำงานกลางวัน อีกคนอาจทำงานกลางคืน หรือนิสัยการใช้ชีวิตไม่ตรงกัน คนหนึ่งรักความสงบ อีกคนชอบปาร์ตี้ เสียงดัง ชวนเพื่อนบ้านมาบ่อย คนหนึ่งเป็นคนเจ้าระเบียบ อีกคนชอบทิ้งของรก ทำให้ทะเลาะกันในเรื่องเล็กๆน้อยๆบ่อยครั้ง หรือสไตล์ทางสังคมที่แตกต่างกัน คนหนึ่งชอบเข้าสังคม ออกไปเจอเพื่อน ส่วนอีกคนชอบอยู่บ้าน คนหนึ่งชอบท่องเที่ยว เดินทางบ่อย แต่อีกคนไม่ชอบเดินทางเลย เป้าหมายในชีวิตไม่เหมือนกัน คนหนึ่งอยากมีลูกและสร้างครอบครัวที่มั่นคง แต่อีกคนไม่อยากมีลูกหรือยังไม่พร้อม คนหนึ่งอยากเก็บเงินซื้อบ้าน อีกคนอยากใช้เงินเพื่อเที่ยวและใช้ชีวิตในปัจจุบัน หรือพฤติกรรมประจำวันที่ขัดกัน เช่น คนหนึ่งตื่นแต่เช้าชอบออกกำลังกาย ส่วนอีกคนเป็นคนนอนดึกตื่นสาย หรืออีกคนกินอาหารคลีน อีกคนกินอาหารฟาสต์ฟู้ดอยู่ตลอดเวลา นี่คือตัวอย่างของสาเหตุของการหย่าร้าง สาม สาเหตุด้วยกันนะคะ แต่ยังมีสาเหตุอื่นอีกนะคะ ข้อสี่ ปัญหาเรื่องการเงิน รายได้ไม่เพียงพอต่อค่าใช้จ่าย ผู้สมรสมีรายได้ไม่พอกับภาระหนี้สิน เช่น ค่าผ่อนบ้าน ค่าผ่อนรถ ค่าเลี้ยงดูลูก เกิดความเครียดและทะเลาะกันบ่อยครั้งในเรื่องเงินไม่พอใช้ หรือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่ทำงาน หรือไม่มีความรับผิดชอบทางการเงิน ฝ่ายหนึ่งทำงานหนัก อีกฝ่ายไม่ช่วยหารายได้ หรือใช้เงินอย่างฟุ่มเฟือย เกิดความรู้สึกไม่ยุติธรรม หรือรู้สึกอีกฝ่ายเป็นภาระ หรือการใช้เงินแบบไม่โปร่งใส ปกปิด ไม่บอกอีกฝ่ายว่าเอาเงินไปใช้อะไร หรือแอบมีบัญชีลับ เช่น แอบกดเงินไปใช้ซื้อของส่วนตัวโดยไม่บอก พฤติกรรมฟุ่มเฟือยเกินตัว ซื้อของหรู เสื้อผ้า แบรนด์เนม เที่ยวบ่อย โดยไม่ดูฐานะทางการเงิน ทำให้เกิดหนี้สิน หรือไม่สามารถเก็บเงินเพื่ออนาคตได้ ติดหนี้สินมากมายโดยไม่ปรึกษาคู่สมรส เช่น แอบกู้เงินออนไลน์ หรือใช้บัตรเครดิตเกินวงเงิน อีกฝ่ายต้องมารับภาระหนี้โดยไม่รู้เรื่องมาก่อน มีทัศนคติเกี่ยวกับเงินไม่ตรงกัน ฝ่ายหนึ่งเน้นออมเงิน อีกฝ่ายเน้นใช้เงินเพื่อความสุข ทำให้เกิดความขัดแย้งบ่อย การส่งเสียครอบครัวอีกฝ่ายมากเกินไป เช่น ต้องให้เงินพ่อแม่พี่น้องทุกเดือน โดยไม่ปรึกษาอีกฝ่าย อีกฝ่ายจึงรู้สึกถูกละเลย หรือไม่ได้รับความสำคัญ ข้อ ห้า การขาดความใกล้ชิดหรือความรักลดลง ความรู้สึกผูกพันลดลง ไม่ค่อยมีเรื่องพูดคุยกันเหมือนเดิม ไม่มีเวลาทำกิจกรรมร่วมกัน ต่างคนต่างใช้ชีวิต ไม่มีความโรแมนติก หรือแสดงออกทางอารมณ์ ไม่ถามไถ่ ไม่สนใจความรู้สึกของอีกฝ่าย รู้สึกเหงาทั้งที่มีคู่ เริ่มรู้สึกอยู่อย่างโดดเดี่ยวแม้ใช้ชีวิตคู่ ข้อ หก การใช้ความรุนแรงในครอบครัว ทั้งทางร่างกาย ด้วยการตบตี ทำร้าย ทางวาจา เช่น ดุด่า ดูถูก ข่มขู่ หรือทางจิตใจ เช่น กดดัน การควบคุมหรือกดขี่อีกฝ่าย ซึ่งอาจเกิดจากการเลี้ยงดูในครอบครัวในรูปแบบที่รุนแรง ค่านิยมทางวัฒนธรรม เช่น ผู้ชายเป็นใหญ่ ส่งผลกระทบ ทำให้ผู้ถูกกระทำมีปัญหาทางด้านร่างกายหรือจิตใจ ข้อ เจ็ด การติดสารเสพติดหรือพฤติกรรมเสพติด การดื่มสุรา การพนัน การใช้ยาเสพติด ส่งผลให้ผู้เสพมีพฤติกรรมเปลี่ยนไป เช่น อารมณ์แปรปรวน หงุดหงิดง่าย ก้าวร้าว ขาดความรับผิดชอบในครอบครัวหรือหน้าที่การงาน จนเป็นสาเหตุให้เกิดความใช้ความรุนแรงในครอบครัว เช่น ทำร้ายร่างกาย ดุด่า ข่มขู่ หรือทำลายข้าวของ สร้างบาดแผลทางใจให้คู่สมรสและบุตร ส่งผลต่อสภาพจิตใจการใช้ชีวิตคู่ ข้อ แปด ปัญหาจากครอบครัวฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง การแทรกแซงจากพ่อแม่หรือญาติพี่น้องของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง เข้ามายุ่งเกี่ยว หรือการตัดสินใจของคู่สามีภรรยา การเลือกปฏิบัติ หรือเข้าข้างลูก ตนเองเสมอ สร้างความอึดอัดให้กับอีกฝ่าย การดูถูกหรือไม่ยอมรับคู่สมรสของลูก จนส่งผลต่อความมั่นใจและความสัมพันธ์ของคู่รัก เกิดความขัดแย้งระหว่างครอบครัวทั้งสองฝ่าย เรามาพักกันสักครู่นะคะ
คุณกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยเพื่อการเรียนรู้และเตือนภัยภาคเหนือ ต่อจากนี้ไปขอนำท่านเข้าสู่รายการศาลเยาวชนลำปางพบประชาชน
สาเหตุของการหย่าร้างมีหลายสาเหตุ หลายปัจจัยด้วยกัน แต่การจะไปดำเนินการหย่าขาดจากกันนั้น สามารถทำได้โดยการยินยอมของคู่สมรสทั้งสองฝ่าย หมายความว่าคู่สมรสทั้งสองฝ่ายนั้น สามารถตกลงกันได้ที่จะหย่าขาดจากกัน แล้วจึงไปหย่าขาดจากกัน แต่กรณีที่คู่สมรสไม่สามารถตกลงกันได้ ก็ต้องอาศัยคำพิพากษาของศาลหย่าขาดจากกัน บางครั้งที่คู่สมรสไม่สามารถตกลงกันได้นั้น ฝ่ายหนึ่ง อยากจะหย่าแต่อีกฝ่ายไม่อยากหย่า จึงไม่สามารถที่จะตกลงกันได้ หรือบางกรณีคู่สมรสไม่สามารถที่จะอยู่กินเป็นคู่สมรสกันแล้ว แต่อาจจะยังไม่สามารถตกลงเรื่องสินสมรส เรื่องบุตร การอุปการะเลี้ยงดูบุตร อำนาจปกครองบุตร กรณีเหล่านี้จึงมาฟ้องเป็นคดีต่อศาล หรือมาร้องขอไกล่เกลี่ยก่อนฟ้องต่อศาลนะคะ หากจะมาฟ้องหย่าต่อศาล จะมีเหตุหย่าตามกฎหมาย ดังนี้นะคะ หนึ่ง คู่สมรสฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอุปการะเลี้ยงดู หรือยกย่องผู้อื่นฉันคู่สมรส เป็นชู้ หรือมีชู้ ร่วมประเวณีกับผู้อื่นเป็นอาจิน หรือกระทำกับผู้อื่น หรือยอมรับการกระทำของผู้อื่นเพื่อสนองความใคร่ของตน หรือผู้อื่นเป็นอาจิน อีกฝ่ายหนึ่งอาจฟ้องหย่าได้ สอง คู่สมรสฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งประพฤติชั่ว ไม่ว่าความประพฤติชั่วนั้นจะเป็นความผิดทางอาญาหรือไม่ ถ้าเป็นเหตุให้อีกฝ่ายได้รับความอับอายขายหน้าอย่างร้ายแรง ได้รับ ความดูถูกเกลียดชัง เพราะเหตุที่คงเป็นคู่สมรสของอีกฝ่ายที่ประพฤติชั่วอยู่ต่อไป หรือได้รับความเสียหาย หรือความเดือดร้อนเกินควร ในเมื่อเอาสภาพ ฐานะ ความเป็นอยู่ร่วมกัน ฉันคู่สมรสมาคำนึงประกอบ อีกฝ่ายหนึ่งนั้นฟ้องหย่าได้ สาม คู่สมรสฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ทำร้าย หรือทรมานร่างกายหรือจิตใจ หรือหมิ่นประมาท หรือเหยียดหยามอีกฝ่ายหนึ่ง หรือบุพการีของอีกฝ่าย ทั้งนี้ ถ้าเป็นการร้ายแรงอีกฝ่ายหนึ่งนั้น ฟ้องหย่าได้ ข้อสี่ คู่สมรสฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง จงใจละทิ้งร้างอีกฝ่ายหนึ่งไปเกินหนึ่งปี สี่จุดหนึ่ง คู่สมรสฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ต้องคำพิพากษาถึงที่สุดให้จำคุก และได้ถูกจำคุกเกินหนึ่งปีในความผิดที่อีกฝ่ายหนึ่งไม่ได้มีส่วนก่อให้เกิดการกระทำความผิดหรือยินยอมหรือรู้เห็นเป็นใจในการกระทำความผิดนั้นด้วย และการเป็นคู่สมรสกันต่อไปจะเป็นเหตุให้อีกฝ่ายหนึ่งได้รับความเสียหายหรือเดือดร้อนเกินควร สี่จุดสอง คู่สมรสสมัครใจแยกกันอยู่ เพราะเหตุไม่อาจอยู่ร่วมกันฉันคู่สมรสได้โดยปกติสุขตลอดมาเกินสามปีหรือแยกกันอยู่ตามคำสั่งของศาลเป็นเวลาเกินสามปี ข้อห้า คู่สมรสฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งถูกศาลสั่งให้เป็นคนสาบสูญหรือไปจากภูมิลำเนาหรือถิ่นที่อยู่เป็นเวลาเกินสามปีโดยไม่มีใครทราบว่าเป็นตายร้ายดีอย่างไร หก คู่สมรสฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่ให้ความช่วยเหลืออุปการะเลี้ยงดูอีกฝ่ายตามสมควรหรือทำการเป็นปฏิปักษ์ต่อการเป็นคู่สมรสอย่างร้ายแรงทั้งนี้ถ้าการกระทำนั้นถึงขนาดที่อีกฝ่ายหนึ่งเดือดร้อนเกินควรเมื่อเอาสภาพฐานะและความเป็นอยู่ร่วมกันฉันคู่สมรสมาคำนึงประกอบอีกฝ่ายหนึ่งนั้นฟ้องหย่าได้ ข้อเจ็ด คู่สมรสฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งวิกลจริตตลอดมาเกินสามปีและความวิกลจริตนั้นมีลักษณะยากจะหายได้ทั้งกับความวิกลจริตถึงขนาดที่ทนอยู่ร่วมกันฉันคู่สมรสต่อไปไม่ได้ ข้อแปด คู่สมรสฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งผิดทัณฑ์บนที่ทำไว้เป็นหนังสือเรื่องความประพฤติ ข้อเก้า คู่สมรสฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเป็นโรคติดต่ออย่างร้ายแรง อันอาจเป็นภัยแก่อีกฝ่ายหนึ่ง และโรคมีลักษณะเรื้อรังไม่มีทางรักษาหายได้ สิบ คู่สมรสฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีสภาพแห่งกายทำให้ไม่อาจร่วมประเวณีหรือไม่อาจกระทำการหรือยอมรับการกระทำเพื่อสนองความใคร่ของอีกฝ่ายได้ตลอดกาลมีข้อสังเกตอย่างหนึ่งคือปัจจุบันมีกฎหมายสมรสเท่าเทียมจะเห็นว่าตามข้อกฎหมายจะเปลี่ยนจากคำว่าสามีภรรยา เป็นใช้คำว่าคู่สมรสแต่ปัจจุบันยังไม่มีแนวคำพิพากษาศาลฎีกาเกี่ยวกับเรื่องหย่าตามกฎหมายสมรสเท่าเทียมนะคะแต่มีคำพิพากษาของศาลฎีกาที่น่าสนใจเกี่ยวกับเรื่องหย่าเรื่องหนึ่งนะคะว่า โจทก์คือสามีฟ้องหย่าภรรยาเป็นจำเลยด้วยเหตุผลว่า โจทก์และจำเลยที่แยกกันอยู่เพราะโจทก์ยกย่องหญิงอื่นเป็นภรรยาภรรยาร้องเรียนต่อผู้บังคับบัญชาจนทำให้โจทก์ต้องรับโทษ ทางวินัย อีกทั้งได้รับความเสียหาย ถูกดูหมิ่นเกลียดชัง กีดกันไม่ให้โจทก์มีโอกาสพบบุตรทั้งสอง ยุยงบุตรทั้งสองให้เกลียดชังโจทก์ เป็นการกระทำอันเป็นปฏิปักษ์ต่อการเป็นสามีภรรยากันอย่างร้ายแรง จำเลยซึ่งเป็นภรรยาให้การว่า โจทก์อุปการะเลี้ยงดูและยกย่องหญิงอื่นเป็นภรรยา ที่จำเลยร้องเรียนต่อผู้บังคับบัญชาของโจทก์เพื่อต้องการให้โจทก์เลิกอุปการะเลี้ยงดูและยกย่องหญิงอื่นเป็นภรรยาและกลับมาอุปการะเลี้ยงดูจำเลยและบุตรทั้งสอง จำเลยไม่ได้กลั่นแกล้งโจทก์จึงไม่มีเหตุฟ้องหย่า ขอให้ยกฟ้อง คดีนี้ถึงชั้นศาลฎีกานะคะ ศาลฎีกาวินิจฉัยว่าการที่โจทก์กับจำเลยต้องแยกกันอยู่ มีมูลเหตุเกิดจากโจทก์ไปติดพันหญิงอื่น ฉันชู้สาวถึงขั้นยกย่องเป็นภรรยา ทั้งๆที่โจทก์กับจำเลยยังไม่ได้หย่าขาดจากกัน ย่อมเป็นสิทธิ์ของจำเลยที่จะหึงหวงหรือป้องกันไม่ให้โจทก์ทอดทิ้งตนและบุตร การที่จำเลยร้องเรียนต่อผู้บังคับบัญชาของโจทก์เรื่องเกี่ยวข้องกับหญิงอื่น ฉันชู้สาว ขอให้โอนย้ายโจทก์กลับมาเพื่อจะได้อยู่ร่วมกัน อันแสดงให้เห็นเจตนาของจำเลยว่า ต้องการที่จะให้โจทก์เลิกยุ่งเกี่ยวกับหญิงอื่น มาให้ความรักความอบอุ่นแก่ครอบครัว ซึ่งผู้บังคับบัญชาก็ได้ว่ากล่าวตักเตือนโจทก์ แต่โจทก์ก็หาได้ปฏิบัติตัวให้ดีขึ้น จำเลยจึงต้องร้องเรียนต่อผู้บังคับบัญชาของโจทก์อีกหลายครั้ง ก็เพื่อให้ผู้บังคับบัญชาว่ากล่าวตักเตือนให้โจทก์สำนึกในการกระทำดังกล่าว แต่โจทก์ไม่นำพาจนผู้บังคับบัญชาสั่งลงทัณฑ์ทางวินัย และการที่โจทก์ไม่ยอมเลิกเกี่ยวข้องกับหญิงอื่น กลับรับรองยกย่องเป็นภรรยา แสดงเป็นที่ประจักษ์แก่บุคคลทั่วไป อีกทั้งยังยินยอมเห็นดีเห็นชอบให้หญิงอื่นนั้นแสดงตนเทียบฐานะเสมอจำเลย ซึ่งเป็นภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมาย โดยหญิงอื่นนั้นใช้สรรพนามเรียกตนว่าแม่ต่อบุตรทั้งสองของโจทก์และจำเลย ย่อมเป็นเรื่องเกินกว่าที่จำเลยจะยอมรับได้ ที่จำเลยกีดกัน หลบเลี่ยงมิให้โจทก์พบปะบุตร จึงมีเหตุผลที่จะกระทำได้ โจทก์จะอ้างเหตุดังกล่าว